มาตอบคำถามนี้กันนะคะ ถามเข้ามาบอกว่าไม่เข้าใจค่ะแม่นิดว่าคำว่าหน่วยที่แม่นิดพูดที่สลากจักรพรรดิที่บอกว่าจำหน่ายหน่วยละ หนึ่งหมื่น บาท นั้นมันคืออะไร แล้วต้องฝากแบบไหนทุกเดือนหรือฝาก เป็นครั้งเดียวนะคะ อันนี้ ขั้นขั้นต้นเนาะ การฝากสลากก็เหมือนกับเราไปซื้อลอตเตอรี่อ่าซื้อลอตเตอรี่นะคะ เราซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบ ก็คือหนึ่งหน่วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝากสลากหนึ่งหน่วยก็เหมือนว่าเราได้หมายเลขมาเพื่อที่จะไปลุ้น เวลาเขามาหมุนรางวัลลอตเตอรี่เนาะก็คือหนึ่งหมายเลขนั่นเองนะคะ ซึ่งสลาก หยกจักรพรรดิเนี้ยธนาคารออกหมายเลขมาแค่ห้าล้านหมายเลขเท่านั้น ซึ่งถ้ามีผู้ฝากครบ คนที่มาฝากฝากครบห้าล้านหมายเลขก็ไม่สามารถจะฝากได้ แล้วถามว่าฝากได้เรื่อยๆไหมก็ฝากได้เรื่อยๆฝากได้เรื่อยๆจนกว่า เราจะฝากครบห้าล้านหมายเลขนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ตัดสินใจถ้าเราฝาก ครั้งแรกเราก็ได้ลุ้นเราฝากเยอะเราก็ได้ลุ้นหมายเลขเยอะนั่นเอง แล้วฝากครั้งเดียวเราได้ลุ้นตลอดระยะเวลาสองปีคือเราก็ได้ลุ้นรางวัลยี่สิบสี่ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วรางวัลทุกเดือนที่แม่นิดว่ามันมีรางวัลอะไรบ้าง ก็รางวัลที่หนึ่ง สิบล้านบาทนะคะ แล้วก็มีรางวัลเลขท้ายของสลากจักรพรรดิจะมีรางวัลที่หนึ่งแล้วมีรางวัลพิเศษรายไตรมาสนะคะ รายไตรมาสเนี่ย ก็สองปีก็แปดครั้ง แปดครั้งเนี่ยห้าทุกไตรมาสจะมีห้ารางวัล รางวัลละหนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วทุกเดือนก็มีรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็รางวัลเลขท้ายสี่ตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว รางวัลเลขท้ายสี่ตัวหมุนหนึ่งครั้งก็มีห้าร้อยรางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนหนึ่งครั้งนะคะ ห้าพัน รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ นี่คือแล้วถามว่าถ้าเราซื้อลอตเตอรี่เราซื้อแล้วจบในครั้งเดียว ซื้อทุกเดือนทุกเดือน แต่อันเนี้ยเราซื้อแค่ครั้งเดียว เราได้ลุ้นไปสองปี แล้วครบสองปีธนาคารจ่ายดอกเบี้ยให้อีก ดอกเบี้ยเราฝาก หนึ่งหมื่น เราได้สองร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งเป็นอัตราเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ ซึ่งปกติแล้วสลากเราจะไม่ให้ดอกเบี้ยมาก เพราะว่าเราถือว่าจะมีการ แบ่ง ดอกเบี้ยเอามาลุ้นเป็นรางวัล แต่รอบนี้เราให้ดอกเบี้ยสูงเทียบเท่ากับดอกเบี้ยเงินฝากประจำแล้ว สามารถฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ฝากมากก็มีโอกาสลุ้นมาก เพราะมีเพียงแค่ ห้า ล้านหมายเลขเท่านั้นเองนะคะ